ทำไมอ่ะ เออ ว้าว
ตกน้ำเลย
ว้าว
รองเท้าเรือ
ว้าว หนาว อุ้ยอุ้ย น้ำแรง อุ้ยหัวเข้าแล้วอ่ะ ว้ายเย็นมาก
ลงน้ำดิ เปิดตัวไหมตรงนี้
นะ
ได้ป่ะ ลงน้ำไหม
เร็ว
เนี่ยเล่นตรงนี้ได้เนี่ยนั่งเล่นตรงนี้
อืม ได้ ตรงนี้นั่งได้เลย
ได้ไหม
เลนาโช ของดังใน TikTok
เลนาโช
งานนั่งแคมป์นะคะ นั่งแคมป์2
นั่งแคมป์2
มาจะขอข้าวอีกอันหนึ่งกลัวแย่งกันกิน เพิ่งไปได้ป่ะขอกินก่อนอยากกิน อยากลองกิน นี่ไปเงี้ย
เลนะ
เลนาโช
เออเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อืม
เห็นนะไปนะ
อืม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ได้แล้วได้ผลไม้มาอีกอย่างหนึ่ง อันนี้หมดแล้ว
นะคะ หมดแล้ว ขอเก็บภาพสักครู่ได้ไหมคะ ได้ค่ะมาเร็วเข้ามา อันนี้เอ็นใช่ไหมคะ
เอ็นเหรออยากกินเอ็นเหรอ
อยากกินเอ็น
ไปตูดใหญ่
ปกติของเขาดี
<laughs> กี่อย่างแล้วเนี่ย
<laughs> คอนเสิร์ตยังไม่เริ่มเลย อิ่มแล้วเดี๋ยวกลับบ้านนอนแล้ว จ่ายตังค์ยังไม่ได้ถ่าย จ่ายตังค์ยังไม่ได้ถ่ายแล้วเข้า เรื่องล่ากก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ดูดิหันมาดิ วันนี้เรื่องมากยัง
ความเรื่องมากมันเกิดขึ้นจากตัวเต้ยเท่านั้นแหละ
มึงแกล้งตกน้ำดีกว่าก้อย
พอเต้ยจะไม่เรื่องมากอ่ะทุกอย่างก็ smooth ละ
มึงแกล้งตกน้ำก่อนดิ
อย่า
ตกน้ำช่วยหน่อย อ้าวรอดเฉยเลย
ไม้นั้นหายไปแล้ว ปลิวไปตามลมเมื่อ
ดินเต็มรองเท้า
ฮะ
เคยชูช่อชื่นชู
อะไรนะ
ดินเต็มรองเท้าเลย
ใจ ที่มันบอบช้ำก็คงต้อง
ยกสูงไปแขนน่ะเออ
ไป
ไม่รู้บ้างเหรอ
ต้องมีสักคนที่คนมันอ่อน ไหว